สบายดีทุกคนวันนี้ทางจะมาเห็ดเข่าล้ำบังเข้าล้ำนี่ก่าไปดูไปเบิงกันเลย ใส่หน่งเลยโลดหนึ่งใส่ใช่หมเนี่ยเยอะเกินควรเลยะู่เข้าใส่เยอะินปักตัวช่ไม่นี่นะงจัดที่ไอ้ใกบ่ิ่นว่ามูดป็นทีมของตัวเอง เราคือเนี็ยบอรเขาอยู่ตเฮงเรื่องบอรกัน 来。

กับน้ำตาลตีเนืดอขาวก่อน น้ำตาลฮะสิบสองพันน้ำตาลอันน้นกะทิสิบเจ็ดน้ำตาลสิ 16. กระบังรีบเขาวนี่เลือดเอเพราะว่ากระบังจะเออกมันเลือดปะเออกระบัง,ออบงมัเนเลือดปะอือขาวน่เปนลายจะใช้กะทิกันน้อยเดียวะนะคะโซงสีวาน เแบบธรรมศาสตร์ธรรมศารรมสตร์ลงโทษแบบตามงบไม่มีงบงบน้อยจ้เข้ากรรมให้เข้ากรรมคนกับขเขานียวเอามาทอกใจมามาถามคืนมันจงอ่อน Thank <laughs> you. มักตัวนี้คือวะอยากเต็มแท้ๆบัก็คือนี่ยน่ะเงี่ยเต็ Mặt nhảy trước tên ជាសៃមេតេលហ្វាមិនចលនប៉នសុខពីអបកោ mạnh vậy.

ดียวไปต่อ EP ใหม่บัดไปข้างบัดไปเผากัน